สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ ชวนชมน้องของขวัญนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งไม้มีทั้งหมดทรงสูงนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่สี่ชุด วันนี้จัดโปรไปเลยครับ ไม้ชุดสวยๆ มาดูกันเลยครับ นี่นะครับ เจ็ดต้น เจ็ดต้นนะครับ เจ็ดต้น หนึ่งพันบาท ค่าส่งก็ขอหนึ่งร้อยบาทครับ ตัวนี้จะเป็น ม่วงเวียดนามนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นม่วงเวียดนาม นี่ครับ ม่วงเวียดนาม อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นปทุมมาครับ ปทุมมา นี้จะเป็นชุดที่หนึ่งนะครับ อ่า ต้นนี้จะเป็น ต้นนี้จะมีสองสีครับ จะมีเหลืองหัสดี อ่า หัสดีแล้วก็บาร์บี้ อันนี้ดอกยังบานไม่เต็มที่นี่ครับ ตัวนี้เป็นบาร์บี้ อ่า อันนี้จะมีสองสี ต้นนี้จะมีสองสีครับ แล้วก็ ต้นนี้ตัวตัวนี้จะเป็นสวยครับ ตัวนี้จะเป็น Love Song นี่นะครับ Love Song ครับผม อ่าตัวนี้จะเป็น ไม้รหัสนะครับ เค เอ็น ศูนย์เก้าศูนย์ เค เอ็น ศูนย์เก้าศูนย์ เค เอ็น ศูนย์เก้าศูนย์ ลูกค้าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ ว่า หมายถึงอะไร คือเป็นไม้ที่ไม้ใหม่ ทางสวนใหญ่เนี่ยเขายังไม่ทันตั้งชื่อครับ เขาจะออกเป็น เลขรหัสมาก่อน อ่า เค เอ็น ศูนย์เก้าศูนย์ ตัวนี้ ไม้ตัวนี้ ค่อนข้างกิ่งเขาจะใหญ่มากนะครับ คือหมายถึงว่ากิ่งเขาเดินเดินไวมาก กิ่งเขาจะใหญ่ ไม้ เค เอ็น ตัวนี้ ศูนย์เก้าศูนย์ อ่า อันนี้จะบานนานแล้วนะครับ ถ้าออกใหม่ๆเขาจะออกเหลืองหน่อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมณีรัตน์ครับ มณีรัตน์ ชุดที่หนึ่ง อ่า ตัวนี้จะเป็นไม้รหัสเหมือนกันครับ ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้รหัสหนึ่งสี่สอง รหัสหนึ่งสี่สองครับ อันนี้ก็คือ ตัวนี้จะบานใหม่ ถ้าสีพวกนี้คือจะอันนี้จะบานนานแล้ว นะครับไม้รหัสหนึ่งสี่สอง ชุดนี้ก็คือเจ็ดต้น หนึ่งพันบาท ค่าส่ง หนึ่งร้อยบาทครับ อ่าวันนี้มาจัดโปรกันสนุกสนุกครับ แล้วก็มาชุดที่สอง ชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองก็จะมีม่วงแต่เจ้านี้จะเป็นม่วงลูกไม้ครับ ม่วงตัวนี้จะเป็นลูกไม้ ไม่มีชื่อ ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น บัตพาวเวอร์สวยนะครับ บัตพาวเวอร์ นี่ครับ นี่คือชุดที่สองนะครับ ตัวนี้ก็เอ่อจะมีสองกิ่งสองสี ตัวนี้คือเชอร์เบตครับ ออกส้มเหลืองนะครับเชอร์เบตอันนี้ขยบานไม่เต็มที่ อันนี้คือเชอร์เบต อีกตัวกิ่งนี้จะเป็น เอ่อจะเป็นปทุมมาครับ จะเป็นปทุมมาปทุมมาก็คือดอกดอกแบบนี้ครับปทุมมา นี่นะครับ ปทุมมาหนึ่งเชอร์เบตหนึ่งครับ ตัวนี้ก็คือบาร์บี้ครับ สวยมากบาร์บี้ นี่นะครับ บาร์บี้ นี่นะครับ สวยมาก อ่า ต้นที่สี่ อันนี้ก็คือมณีรัตน์ครับ มณีรัตน์ นะครับ แล้วก็กิ่งเนี้ย กิ่งนี้เขาจะเป็นเหลืองชิคาด้าครับ อันนี้ก็เป็นมณีรัตน์ ตัวนี้จะเป็นเหลืองชิคาด้า แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นปทุมมา นี่ครับ ปทุมมาสวยหวานครับ อ่าอันนี้จะมี ทรงเตี้ยปนอยู่ต้นหนึ่งแต่สวยนะครับพลอยสาคร อันนี้จะเป็นพลอยสาครครับ พลอยสาคร อันนี้จะเป็นทรงพุ่มแล้วนะครับ อ่า เป็นพลอยสาคร นี่นะครับอันนี้คือ ชุดที่สอง อ่ามาชุดที่สามครับ อ่าชุดที่สาม ตัวนี้จะเป็นสตาร์ลุ่งสามครับ มันจะมีสตาร์ลุ่งหนึ่งสตาร์ลุ่งสองสตาร์ลุ่งสามตัวนี้เป็นตัว ตัวสามสตาร์ลุ่งสาม ไม้พวกนี้ดก ดกทุก ดกมากทั้งหนึ่งทั้งสองทั้งสามครับจะดกมาก นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น มณีรัตน์ครับ อ่า ต้นที่สอง ส่วนอันนี้ก็ต้นที่สามนี่จะเป็น เชอร์เบตครับ นี่เชอร์เบต เชอร์เบต อีกกิ่งหนึ่งจะเป็นปทุมมาครับ เป็นปทุมมาอันนี้จะมีสองกิ่ง ตัวนี้จะเป็นจากัว อันนี้ดอกเขาจะใกล้จะโรยแล้วนะครับสีก็จะเข้มกว่านี้จากัวสวยมากนะครับ จะจะไม่ค่อยมีมาแล้วครับ จากัว แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นไม้ เค เอ็น ศูนย์เก้าศูนย์ ที่ผมบอก ต้นต้นเมื่อกี้ครับที่ว่า ต้นเอ่อกิ่งเขาจะส่งได้ใหญ่มาก คือกิ่งเขาจะโตค่อนข้างไวมากที่ผม ผมให้ดูเมื่อกี้เอ่อที่มีอยู่ในชุดที่หนึ่งเป็นไม้ เค เอ็น ศูนย์เก้าศูนย์ ตัวเนี้ยครับ เอ่อดอกเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ แต่ออกใหม่ๆเขาจะไม่สีนี้เลยนะออกใหม่ๆเขาจะออกเหลืองหน่อย เนี่ยครับ แล้วก็จะเป็น เอ่อ ม่วงใบด่างครับ นี่จะเป็นม่วงใบด่าง เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นม่วงใบด่าง นี่คือชุดที่สามแล้วก็จะมีต้นเล็กอยู่ต้นหนึ่งครับ สวยครับตัวนี้ออกใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขาวเหลืองอ่อน เสร็จแล้วเขาจะลบ ลบขีดหมดเลย ขีดนี่ก็จะเป็นขาว จากแดงจะเป็นขาว เขาจะลบ แล้วพรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนสี เนี่ย คือเขาจะลบออกหมดเลยจากขีดแดงๆของเขาเนี่ยครับ จะเป็นขาว ตัวนี้คือไม้รหัสศูนย์ศูนย์เก้านะครับ ตัวนี้รหัสศูนย์ศูนย์เก้า มันจะคนละอย่างก็ เค เอ็น ศูนย์เก้าศูนย์ นะตัวนั้นจะศูนย์เก้าศูนย์ จะจำสลับกันนะครับ ตัวนี้คือรหัสศูนย์ศูนย์เก้าเป็นไม้รหัสครับ เนี่ยครับอันนี้เขาจะเปลี่ยนสี อ่าชุดนี้คือชุดที่สามนะครับ นี่ครับ ชุดที่สาม มาชุดที่สี่ครับ ชุดที่สี่ อ่าอันนี้จะมีสองสีจะมีเหลืองชิกาด้า เหลืองชิกาด้ากับ มันเดว่านี่ครับตัวนี้อีกสีหนึ่ง ก็คือสองสี แล้วก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็น พิงค์รุ่งฤดีครับ ตัวนี้จะเป็นพิงค์รุ่งฤดี นี่นะครับ ชุดที่สี่ อันนี้จะเป็น ม่วงมรกต เอ่อจริงๆแล้วเขาจะเป็นม่วงเป็นม่วงขาวเขาจะสวยมากเลยนะอันนี้คือ ดอกเขาซีดเป็นดอกรุ่นรุ่นสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าอะไรที่ว่าดอกรุ่นสุดท้ายก็คือเนี่ยครับทุกช่อเขาเป็นเป็นใหม่หมดแล้ว นะครับ ทุกช่อคือชุดดอกชุดใหม่เข้ามาแล้ว เข้ามาใหม่หมดทุกอย่างแล้วเนี่ยครับทุกช่อเลยเขาเป็นเม็ด มาใหม่หมดเลยอันนี้มันเป็นดอกหลงก็คือแบบ มันมันอยู่นานมากเลยมันไม่ร่วงสักที คือดอกจนซีดแล้วอ่ะจริงๆเขาเป็นม่วงขาวที่สวยมากครับ ม่วงมรกตตัวเนี้ยครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้พ่อค้าจำชื่อไม่ได้ เนี่ยครับสวย สวยมาก นี่ครับ แล้วก็เป็นจิวเวลรี่ จิวเวลรี่สวยนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือดอก ออกใหม่ๆเขาจะเป็นอย่างนี้ พวกนี้ก็คือว่าจะนานละ นะครับออกใหม่ๆเขาจะเข้มจิวเวลรี่ สวยครับ อ่าแล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นปทุมทองครับ ตัวนี้จะเป็นปทุมทอง อ่า พอเขาบานไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ออกใหม่ๆเขาจะออกเหลืองๆเหลืองแล้วก็จะเป็นน้ำตาลออก ออกเลือดหมูครับแต่พอเขาบานสุดแล้วเนี่ย พวกนี้เขาจะเป็นขาว จากออกเหลืองๆจะเป็นขาวแล้วก็จะมีขีด ดำๆปลายๆหน่อย อันนี้คือปทุมทองครับ แล้วก็จะมีต้นเตี้ยอยู่ต้นหนึ่ง อันนี้คือพรเทวาสวยมากนะครับพรเทวา ดอกเขาสวยมาก นี่คือพรเทวาครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือชุดที่สี่ครับ ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ด้วยนะครับ ถูกใจชุดไหนก็ แอดไลน์แจ้งได้เลยครับ หรือว่า ด่วนก็สามารถโทรได้ครับ ชุดที่สี่ ชุดที่สาม ชุดที่สอง ชุดที่หนึ่งครับ ครับ วันนี้ก็ มีมาฝากเพียงสี่ชุดเท่านี้ครับ ยังไงก็แอดไลน์หรือโทร ติดต่อได้เลยนะครับ กราบขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ